สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว FC Mobile ทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง KKH Channel นะครับผม มา วันนี้เลยนะครับก็ จะมาเล่นไคล์ วอล์คเกอร์นะเพิ่งเล่นไปได้ประมาณ เท่าไหร่วะ10 แมตช์นะครับที่เล่นไคล์ วอล์คเกอร์นะครับที่เล่นมาเนี่ยก็คือว่า โอเคเลยนะครับ ก็หลายๆคนก็น่าจะจับ กำลังจะจับตามองหรือว่าจับ จะเอามาเล่นอยู่นะครับ จะซื้อมาเล่นอยู่นะทีมตอนนี้ก็ เปลี่ยนไปอีกแล้วนะครับ จาก คลิปก่อนนะครับที่ผมเอาลงไปนะก็คือตอนนี้ OVR เพิ่มขึ้นเป็น 98 แล้วนะครับ กองหน้านะครับก็จะเป็น คอรัสเซเรียครับคนนี้พูดยากนะครับ ขอพูดแบบนี้แล้วกันนะครับ LW นะกองหน้า SD เหมือนเดิมนะครับ UCMO แบ็ค ปีกขวาก็เป็นโมซาร่านะครับผมร่างแดงนะครับCM นะครับใช้เป็นซบอสไลนะครับของกิจกรรม TOTS นะครับผมแล้วก็โรดี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ชิโก้นะครับก็คือตัวฟรีเหมือนเดิมกองหลังนะครับได้เปลี่ยน จะเซตใหม่ก็ไม่เชิงนะครับ ก็เป็นแบ็กซ้ายนะครับซัมบอต้าแบ็กขวาก็ไคล์ วอล์คเกอร์ที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้ แล้วก็มาเล่ากันในวันนี้นะครับ ว่าการเล่นหรือว่าการ เขาเรียกว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็เนสต้านะครับแล้วก็คิมินแจนะครับผม 98ผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นโจฮาร์ดนะครับผมตอนนี้ก็ซื้อมาเหมือนกันนะครับผมอัพได้แค่ 12 อยู่นะครับ แต่ยังไม่มีตัว train นะครับส่วนสำรองนะครับก็จะมี ชูเกอร์นะครับ เบอร์แคมแล้วก็บราฮิมนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในแมตช์ของS2S อีกทีหนึ่งว่าไคล์ วอล์คเกอร์นะครับเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ stat ก่อนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะก็คือตอนนี้เม็ดน้ำเงินอยู่ train แค่ 12 นะครับ นี่เลยค่าพลังนะครับผมตอนนี้ค่าความเร็วก็คือวิ่ง ความเร่งความเร็วอ่ะการเร่งความเร็วอ่ะได้117แล้วก็ความเร็วในการวิ่ง124ถือว่าค่อนข้างเยอะนะสำหรับการ train แค่นี้นะครับเกมรับนะครับไม่ได้แย่นะถือว่าดีอยู่นะครับผมก็คือเรื่องของการประกบการเน้น tackle อะไรพวกนี้สไลด์แบบต่างๆนะครับก็คือว่าดีการส่งบอลร้อยกว่าดีเลย นะครับผมการเลี้ยงบอลนี้ไม่ต้องอะไรมันนะครับเพราะว่า ความพริ้วเนี่ยคืออย่าไปเน้นเขาเรียกว่าอย่าไปเน้นเรื่องของ เขาเรียกว่า skill ในการเล่นครับคือแบบใช้แบบล็อกไปล็อกมานี่พอได้อยู่นะครับสำหรับไคล์ วอล์คเกอร์นะคุณสมบัติที่ได้มาก็จะมีแค่เลี้ยงเร็วนะครับแล้วก็ทุ่มลูกไกล อันนี้ไม่นับเนาะไอ้ท่า skill กับการฉลองเนี่ยคือ มันส่วนน้อยที่จะได้ยิงเข้านะฮะเรื่องเท้านะครับก็จะเป็น35นะ work rate สูงๆนะครับถือว่าดีเลยหาได้ยากนะครับสำหรับกองหลัง หา work rate สูงๆเนี่ยนะครับ หาได้ยากพอสมควร นะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือราคาก็ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะนะ200 กว่าล้านเนี่ย โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในโหมด S2S กันนะครับผมไปกันเลย Let's go มาพบกันในโหมด S2S นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ไคล์ วอล์คเกอร์นะครับ แบ็คขวาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับ คิมินแจให้กับเนสตา ให้กับซัมบอตตามาทางฝั่งซ้าย ไปไม่ได้คืนมาตรงกลาง ให้กับโรดี้โรดี้คืนมาก่อนครับผมไปไม่ได้ก็คืนนะคิมินแจ มาทางฝั่งขวาโมซาร่าโอ้โหเขาไล่ต้อนแบบอันนี้เลยวะ โมซาร่าให้กับจิโก้ โรดี้ โรดี้คืนให้กับยูเซมิโอส่งให้ใครวะ อิเนสตาจะเอาไหวไหมเนสตา ไคล์ วอล์คเกอร์ไคล์ วอล์คเกอร์อย่าไปมั่วดิใครเนสตายังเอาอยู่นะซัมบอสไล โรดี้ มาทางฝั่งซ้าย เอาตอกไปก่อนครับตอกไข่ตอกไข่ไม่ได้วะไม่ถึง คืนมาก่อน จิโก้โมซาร่า วอลเกอร์มาเติมแล้วให้กับโมซาร่าอีกที หมุนตัวอีกทีให้กับจิโก้จิโก้ใช้ skill อะไรอีกเนี่ย คารัสซีเรียไม่ได้ว่าคืนกลับมาโรดี้ ให้กับจิโก้ โมซาร่า คืนให้กับวอลเกอร์ วอลเกอร์ดูดิครับดีมันจะเติมเห็นไหม แล้วก็เติมถ้าเติมสูงเกินไปเนี่ยมันจะลงไม่ค่อยทันเห็นไหมครับ นี่คือจังหวะแบบ ยากนะถ้าแบบ เขาแบบตัวกองหน้าเขาเร็วๆเงี้ยก็ยากที่แบบ จะตามทันอ่ะ เราต้องมีกองหลังที่แบบ ไม่ขึ้นสูงมากอยู่ทางฝั่งมันอีกสักหนึ่งตัวนะฮะ อย่างน้อยก็เป็นแบบ work rate เป็น สูงต่ำอย่างเงี้ย ก็ดีแล้วนะฮะ จะได้เป็นตัวแบบช่วยให้กับไคล์ วอล์คเกอร์ได้นะเห็นไหม อย่างเงี้ยไคล์ วอล์คเกอร์มันจะเริ่มขึ้นสูงแล้วถ้าฝ่ายเราได้แบบ ได้บุกเนี่ยครับมันจะเป็นตัวเสริมมาเห็นไหม จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของเกมรุกนะครับแล้วก็ข้อเสียคือถ้ามันลงแล้ว มันจะไม่ทันในการลงมาช่วยเกมรับนะครับผู้ผิดนะครับถ้ามันขึ้นนะครับถ้ามันขึ้นแล้วมันจะลงมาช่วยเกมรับไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าถ้าอัพสูงๆก็น่าจะทันอยู่นะเพราะว่าตอนนี้ผมอัพแค่10เท่าไหร่วะ13 14ประมาณเนี้ยครับก็วิ่ง120นะความเร็วนะฮะประมาณนี้นะ ก็พอใช้ได้อยู่นะฮะ สำหรับไคล์ วอล์คเกอร์นะ มาชมกันในแมตช์ S2S ต่อนะฮะโอ้โหโมซะเยอะเลย โรดี้ จีโกมาให้กับโมซาร่า โมซาร่า ต่อมาต่อ 0-0 อยู่เลย เนสตามาทางฝั่งซ้ายบ้าง ซัมบอตตา ซัมบอตตา จิ้มออกเอายังไม่ออกยังไม่ออกได้อยู่โอ้ยได้อยู่ได้อยู่เราได้ทุ่มนะครับได้ทุ่มนะได้ทุ่ม พูดเสียงอะไรวะ เอา จีโก้ ซัมบอสไล ดูดิ เอามัวละมัวละ มาช่วยกันหน่อยมาช่วยเกมรับกันหน่อย คิมเมนแจ คิมเมนแจเกือบ จีโก้ โมซาร่าคืนให้กับวอลเกอร์เห็นไหม มันจะใช้เติมนะครับ โมซาร่า เอา ตัว ยูเซกุหายไปไหนเนี่ยโอ้โหได้อยู่ว่ะ ดีนะมีคารัสนะ ขอพูดว่าควารัสแล้วกันนะครับเพราะว่าชื่อยาวนะ เดี๋ยวจะพูดผิดพูดถูกอีกพูดถูกอีกนะ มาต่อในครึ่งเวลาที่เหลือนะฮะตอนนี้เรานำอยู่1-0นะครับ โรดี้คืนมา ไคล์วอล์คเกอร์ไคล์วอล์คเกอร์ช่วยเติมหน่อยไคล์วอล์คเกอร์ ให้กับโมซาร่า นี่แน่ จะเหนือชั้นแค่ไหนก็สู้โมซาร่าเราไม่ได้ขออีกที ขออีกทีปั่นปั่นโค้งโค้ง สวย เนี่ยแหละครับผมถึงใช้ร่างนี้นะหรือว่าร่างไอTOTS ไม่ค่อยเท่าไหร่วะTOTY นะครับร่าง Ultimate นะร่างทองนะโหก็เก่งเหมือนกันนะฮะ หรือว่าใครมีตังก็เมสซี่ไปเลยครับสำหรับ RW นะ ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับเป็นเบิร์กแคมมานะครับทางฝั่งขวานะเพราะว่าโมซาร่าหมดแรงนะครับวิ่งไม่ได้แล้วนะเพราะใช้แรงในการวิ่งเยอะมากนะฮะ ไคล์วอล์คเกอร์ ไคล์วอล์คเกอร์ไคล์วอล์คเกอร์หายไคล์วอล์คเกอร์ไคล์วอล์คเกอร์โดนปั่นแล้วโมซาร่าเหมือนกันวะแต่เขาแค่แบบ91นะน่าจะเป็นตัวฟรีไหม ไม่เป็นไรนะฮะ ยังพอไปได้อยู่ ไคล์วอล์คเกอร์ไคล์วอล์คเกอร์อ้าวโดนตัด นี่ทำอะไรอะเวนเนอร์ ไคล์วอล์คเกอร์เป็นคนทุ่มบอลนะ ให้นี่แหละเบิร์กแคมนี่แหละ เบิร์กแคมให้กับยูเซมิโอ มาอีกแล้วหมุนไม่ทัน เราชนะนะ ว่ากันด้วยวอลเกอร์นะครับก็คือตาม work rate เขานะเขาก็คือเป็นสูงๆนะครับก็ตามที่ผมเล่าเมื่อกี้แหละตามแมตช์ที่ได้ดูนะครับก็คือ ถ้าแบบ ที่เขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรขึ้นสูงมากอ่ะ เขาจะลงไม่ค่อยทัน นะฮะ สูงมากเลยนะคือถ้าแบบสูงแบบเลยครึ่งสนามไปอ่ะคืออย่างน้อยอ่ะทางฝั่งของไคล์ วอล์คเกอร์ควรจะมีแบบ ที่เขาตัวรับนะครับถ้าเป็น work rate จะเป็นต่ำสูงก็จะดีมากเลยนะครับก็คือแบบมันจะเป็นตัว support กรณีที่แบบ วอล์คเกอร์เขาขึ้นสูงไงก็จะดีในตรงนี้นะครับแต่ว่าเป็นการตัดบอลการ เลี้ยงบอลการส่งบอลเนี่ยเขาค่อนข้างคล่องตัวนะไคล์ วอล์คเกอร์นะครับซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าไคล์ วอล์คเกอร์นี่คือเป็นตัวที่ ไม่ว่าชีวิตจริงนะครับหรือว่าในสนามเนี่ยมันเป็นตัวแบบพลิ้วอยู่แล้วเป็นตัวเร็วครับวิ่งเร็วอยู่แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปที่ได้ชมไคล์ วอล์คเกอร์ไปนะครับผมก็ตามที่เล่ามานะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก็คือเป็นไปตามนั้นเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เล่นแล้วนะครับเห็นต่างจากผมที่ผมเล่าไปนะก็สามารถคอมเมนต์วิดีโอนะครับคอมเมนต์ได้ใต้วิดีโอนะครับใต้คลิปได้เลยนะผมไม่ได้แบบ เกี่ยงนะก็คือแบบคนเราอะเล่นสไตล์มันไม่เหมือนกันไงคนอ่านจะเล่นได้ดีกว่าผมก็ได้หรือว่าเล่นแบบ เล่นในระดับผมก็ได้เงี้ยก็มีนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผม ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็สุดท้ายนะครับก็ฝาก กดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับทางช่องแล้วก็ มีคลิปหน้านะครับก็จะมาอัปเดตให้อีกนะครับผมโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็สวัสดีครับ